ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายนิสิต จันทร์สมวงศ์ อธิบดีกรมที่ดิน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่ออำนวยประโยชน์ แก่อาณาประชาราษฎร์นานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และพระปรีชาสามารถ เพื่อพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้านำมาซึ่งความผาสุกร่มเย็น เป็นที่ประจักษ์แก่พระสกนิกรทุกหมู่เหล่า พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลประทานพรให้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ มีพระพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง พระบารมีแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า แห่งปวงชนชาวไทย ตราบกาลนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ